เมื่อ3 ทศวรรษก่อน นับช่วงเวลาที่คนไทยต่างยินดีที่มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอหรือเจ้าฟ้าหญิง ทรงดำรงฐานันดรศักดิ์สยามบรมราชกุมารีเป็นครั้งแรก และเพื่อให้เป็นที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงได้จัดสร้างเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกทองคำ เงิน และนิกเกิล โดยให้ด้านหน้าเหรียญเป็นพระรูปสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงฉลองพระองค์ชุดไทย ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ด้านหลังเป็นพระนามาภิไธยสธ.ใต้พระมงกุฎขัตติยราชนารี ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสถาปนาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อพุทธศักราช 2520 ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 50 พรรษา ด้วยทรงเห็นว่าที่ผ่านมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบำเพ็ญพระองค์ให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองเป็นอเนกปริยาย โดยเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆอยู่เสมอ รวมทั้งยังสนองพระเดชพระคุณในการพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ที่ทรงมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จนถึงวันนี้พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถนานาประการของพระองค์ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าล้วนยังประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติเสมอมา